สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับ ก็มาเจอกับพี่แว่นพาเจ๊ง CSGO เปิดกล่องนะฮะส่งท้ายปีเก่านะฮะส่งท้ายปี 2014 ซึ่งรอบนี้ฮะ key ที่ มีคน donate มาฮะก็คือน้อง BzK นะผม donate มาให้พี่แว่น นี่เห็นเป็นกล่องนะ donate มาให้พี่แว่น 50 key นะครับผม 50 key คละๆกันไปนะฮะ ก็ นานละไม่ได้รับ donate นะผมพอว่างๆก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่พี่แว่นจะรับ donate นะฮะแล้วแว่นก็ไม่เคยเปิด ได้ของดีๆกลาง การอัดคลิปเลยนะครับผมอ่ะมาเปิดกันดีกว่าครับ เฮ้ย StatTrak โผล่มานะฮะแต่เป็น MP9 โอเคแหละ ถือว่าเลิกงามยามดีนะฮะ กดไปเรื่อยๆนะครับผม50 key MP9 ว่ะ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว ถ้าเลือกได้จะเลือกสกา หากฉันเลือกได้ฉันจะเลือกสกา โอ้ my god แค่สีของของนี่ก็เจ๊งแล้วฮะ หยุดก่อนอย่าไปไฟเซเว่นอันนี้น่าจะมีราคามากกว่า โอเคเฮ้ยใหม่ด้วยปะเนี่ย พี่แว่นเลือก minimal wear minimal wear นะฮะ เปิดเรื่อยๆ50 key นะฮะ แบบคละคละกัน เฮ้ยสีม่วง ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ครับผม เปิดไปสีชมพูผ่านไปครับโอ้โหไฟเซเว่นเออร์เบิร์นฮาซาร์ด เรื่อยเรื่อย กูพ้น StatTrak อันนี้มาแล้วก็จะเจอ StatTrak อีกอันหนึ่ง จะให้ใช้ให้ได้ใช่ไหมได้เดี๋ยวเอาไปใช้ <laughs> ฮึบ โอเค เดี๋ยวนี้ฮะมี น้องๆเปิดได้ของดีๆกันเยอะนะฮะ เราต้องเน้นว่าแรง ยศเนี่ยต้องน้อยด้วยฮะถึงจะได้ของดี แบบยศบ้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเปิดได้ของดีกันทั้งนั้นเลยโอ้อิจฉากันทีเดียว พวกที่เปิดไม่ได้นี่ก็ นั่งตัวตรงกันต่อ Mac 7 Fire Starter 7 โอ้ ปึ๊บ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  ทำไมมันอย่างนี้เนี่ย โอ้ แล้วแต่แท็ก MP9 3 กระบอกติดแล้วนะฮะ โอ้ ปึ๊บ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย โอ้โห แวนการ์ดโคตรเจ๋งอ่ะ โอ้ อันนี้เป็นเกกันฝั่งโจร อะไรวะ คือแม่ง ของสีชมพูพูออกมาบ้างก็ได้นะ โอ้เปลี่ยนกล่องนะฮะ โอ้ P90 ไปแล้ว มา P2000 ไป คราวที่แล้วน้องจินนี่ก็เปิดกี่กล่อง 50 หรือว่า70 กล่องไม่ได้อะไรเลย แล้วคราวนี้ครับครึ่งทางหรือยังก็ไม่ทราบครับ พี่แวนก็เปิดไปเรื่อยๆ เฮีย ใส่เล็กหน่อยก็ไม่ได้ เป็นโฟใส่เล็กมา เป็นโฟใส่เล็กมาอ๋อผ่านหน้าไปเมื่อกี้ ไซเล็ก โอ้กอคลิปดูเลยนะแม่งผ่านหน้าไปแวบหนึ่ง ชิบหาย โอ้ กล่องนี้ก็ AK47 StatTrak กับ Asimov StatTrak ครับ แต่มันไม่มาครับ มาแต่ Max 7 นะ หนัก Select ใส่ ใส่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  Select อีกครั้งหนึ่ง อันนี้เพื่อนใช้อยู่นะฮะ โอ้แต่ตัวนี้มันถลอกเลยนะ มีเกรฟ เทเรน วู้ ไซเรก ไซเรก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  มาทำไมวะ มา เคาะเมาส์แล้วกู ยังไม่ได้ของอะไรที่มีเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะฮะแบบ พอไปขายได้อะไรอย่างเงี้ย และ AK ปาดหน้าไปเมื่อกี้ครับเลดไลน์ก็ยังดีนะ ก็หลายตังอยู่หลายบาทอยู่ ฮึบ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  เทคนายนะ โอ้โห StatTrak of Asimov ไป Factory New หนักละครับตอนนี้แล้วก็สีม่วงแวบๆอะไรสักอย่างผ่านไปหน้าเพื่อนไป มองไม่ทัน หน้าตึงนะตอนนี้ อึบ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 แม็กเทนฮีท โอ้ USB Guardian มา ดี อึบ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  เกรฟ StatTrak Tec 9 Sandstorm โอ้ ชัดด้วย โอ้ UMP 45 กล่องนี้ครับก็วอลแคนครับ วอลแคน แพงนะ StatTrak CZ ได้ AK วอลแคนมาหน่อยกู้ทุนหน่อย โอ้ยผ่านหน้าไปแล้วครับ ฮิปหาย ไม่ AK ก็ M4A4 Desert Strike อะฮะพี่ไม่แน่ใจฮะเพราะว่าสีมันผ่านหน้าไปสีชมพูอะ ชมพูส้มๆอะ เฮีย ชมพูชมพูอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมามาได้แล้วมาได้แล้วชมพูมาได้แล้ว P90 ไป ปึ๊บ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 ถามว่าเจ๋งไหม ฉันตอบเลยว่ามาก วอลแคนหน่อยวอลแคนหน่อย วอลแคนหน่อยวอลแคนหน่อยกาลิว AR คามิ เนี่ยให้มันได้อย่างนี้ดิ เบซันแอนทิก ไม่มีช็อตหวาดเสียวนะหวาดเสียวก็คือ ไอ้นั่นวิ่งผ่านหน้าครับสีส้ม ปึ๊บ ปับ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  อะตอมิกอร่อย โอ้ ไม่เอาส้มเอาชมพูก็ยังดีสองกล่องสุดท้ายนะ เอาไปอีกอะโอ้โห กล่องสุดท้ายครับกล่องที่50 เฮีย คือได้ ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยครับ50 item นะไม่นับอันด้านล่างของพี่แว่น50 item อันนี้30นะฮะ36 6 3 6 72 6 8 4 8 4 9นี่ครับตั้งแต่ MP9 ดัตไล่ขึ้นมาเลยครับ โอ้โห โอเคครับถือว่า โคตรเจ๊งนะฮะโคตรเจ๊ง ต้อนรับปีใหม่ฮะขอบคุณน้อง BzK มากๆครับที่ donate key ให้พี่แว่น50 key นะครับผมก็ใครที่ อยากจะ donate นะฮะก็ติดต่อพี่แว่นมาแล้วกันถ้า PM ในเพจไม่เจอก็ในกลุ่ม CSGO แล้วกันนะครับผม <laughs> โอเควันนี้พี่แว่นขอขอบคุณน้อง BzK มากๆครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปนะฮะ วันนี้พี่แว่นขอตัวลาไปเจ๊งก่อนครับสวัสดีครับ